เป็นกบอย่างเดียวนะครับ เป็นผง ฟ้าทลายโจรนะครับ เราก็แล้วก็ใส่อาหารลงไปนะครับ
สวัสดีครับทุกทุกท่านที่เข้ามาชม
ผมใช้อาหารปลาดุกนะครับ เพราะว่า
ไม่ได้
ลดต้นทุนในเรื่องของราคานะครับ
เลิศเลอเหมือนใคร มีแต่ความจริงใจมอบให้ ฝากกดติดตาม subscribe ให้สักหนึ่งครั้ง เป็นกำลังให้ฉันไปต่อ กับช่องวิถีเกษตรพอเพียงมนุษย์เงินเดือน
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมเช้าวันที่ สาม นะครับ เช้าวันที่ สาม พฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเรียนรู้สูตรยานะครับ เป็นสูตรยาที่ใช้ในการ รักษากบนะครับ รักษากบที่มัน ท้องอืดนะครับ หรือมันป่วย ด้วยโรคหลายๆอย่าง เช่นพวกบวมน้ำ นะครับ พวก กระแตเวียนนะครับ หรือว่าตาขาวนะครับ ก็ เมื่อเข้าสู่ หน้าหนาวปลายฝนต้นหนาวนะครับ หรือว่าช่วงที่ฝนตกหนักนะครับ ที่สวนครูตับนะครับ เราก็มีการใช้ สูตร ยานะครับ ในการที่จะผสมกับอาหารนะครับ เพื่อที่จะ สร้างความ แข็งแรงนะครับ ป้องกันเหมือนเป็นสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้กับกบ แล้วก็ช่วยในระบบย่อยอาหารนะครับ ก็วันนี้ก็เลยจะพามาบอกเคล็ดลับนะครับ ที่ ที่ฟาร์มเราใช้นะครับ เพราะว่า ผลที่ได้คือลดอัตราการตายนะครับ จากที่แต่ก่อนเวลากบป่วยเราก็ ใช้ ยาเป็นยายาแรงนะครับ เป็นพวก ยาที่ใช้ขายตามร้านขายยา อาหารสัตว์ ก็คือพวก เตต้าไซคลิน พวกอะม็อกซี่ หรือว่าพวก นอร์ฟลอกซาซินนะครับ ซึ่งยาพวกนี้ก็เป็นยาปฏิชีวนะนะครับ ก็ การใช้ก็ต้องใช้ในอัตราที่เยอะติดกันถึงเป็นสัปดาห์นะครับ ถึงจะเห็นผลชัดเจนแล้วก็ มูลค่า มูลค่า ในการที่เราจะไปซื้อยาพวกนี้มามันมี ราคาแพงนะครับ ดังนั้นที่ฟาร์มเราก็เลยต้องใช้สูตรเหมือนแบบเป็นสูตรลดต้นทุนนะครับ ซึ่งข้อมูลก็ได้จากการเก็บรวบรวมนะครับ หรือว่า ศึกษา จาก ท่านที่เขามีประสบการณ์เลี้ยงมาหลายปี แล้วก็นำมาประยุกต์ใช้นะครับ พัฒนาสูตรเราให้มันให้มันมี ความเป็นเฉพาะ มากขึ้น หรือมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมนะครับ ก็ สิ่งแรกเลยนะครับก็คือนะครับ นี่ครับ อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม หัวเชื้อ อี เอ็ม นะครับ เป็นกลุ่มจุลินทรีย์นะครับ พวกนี้เราก็สามารถทำเองได้ นี่ผมซื้อมานะครับ ก็ใช้ในสัตว์นะครับ ก็ผสมน้ำนะครับ หนึ่งช้อนแกงนะครับ ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ผสมกับอาหารนะครับ ให้กินนะ มันก็จะช่วยเรื่องระบบอาหารระบบย่อยนะครับ กบก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ นี่ครับ พวกนมเปรี้ยวนะครับ พวกนมเปรี้ยวทั้งหลายนะครับ พวกนี้มันก็จะมีพวก สารอาหารหลายตัวนะครับ พวกกรดอะมิโนนะครับ พวกแลคโตบาซิลลัส ซึ่งพวกนี้ก็จะช่วยในระบบย่อยอาหารนะครับ เพราะว่าการเลี้ยงกบนะครับ ปัญหาก็คือ ปัญหา กบก็คือเครื่องเรื่องของระบบย่อยนะครับ ระบบย่อยอาหาร ถ้าฝนตกติดกันแดดไม่ออกเนี่ย การเผาผลาญนะครับ ลำไส้ นะครับ ระบบย่อยเขาจะไม่ดี เขาจะมีการสะสมอาหารแล้วเกิดการท้องอืดท้องบวมนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นโรค แล้วก็จะตายนะครับ ดังนั้นเราก็เนี่ยใช้สูตรนี้นะครับ ผมใช้สองขวดนะครับ กับน้ำ อี เอ็ม นะ ประมาณ ผมใช้ สองช้อนนะครับ สองช้อนแกงนะครับ แล้วก็ ตัวสุดท้ายนะครับที่ใช้ก็คือนี่ครับ เห็นแคปซูลอย่างนี้ไม่ใช่ยาม็อกซี่นะครับ ก็เป็นฟ้าทลายโจรนะครับ ฟ้าทลายโจรนี่ครับ ที่เขาทำมาแบบนี้นะ เป็นแบบแคปซูลอย่างนี้เพราะว่า คนไข้อะเวลาป่วยไปหาหมอก็มักจะขอแต่ยาแก้อักเสบครับ เจ็บคอเป็นหวัดมาก็ ขอแก้อักเสบแก้อักเสบครับ ทีนี้เขาก็เลย แก้นะครับ โดยการเนี่ยครับ เพราะว่าอาการเจ็บคอหวัดทีมันไม่ได้เป็นจากเชื้อแบคทีเรียนะครับ เป็นเป็นไวรัสนะครับ ซึ่งพวกนี้ก็รักษาตามอาการนะครับ อันนี้เขาก็เลยทำเป็นแบบเนี่ย หลอกๆชาวบ้านว่าเออนี่หน้าเนี่ยเหมือนแก้อักเสบนะ ที่จริงมันเป็นฟ้าทลายโจรนะครับ ก็สรรพคุณมันก็เยอะนะ เรารู้อยู่แล้วนะครับ สมุนไพรไทยเรามีเยอะแยะเลยนะครับ ที่จะนำมาใช้ นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขมิ้นนะครับ นำมาใช้ได้นะครับ อันนี้ผมใช้ฟ้าทลายโจรเพราะว่ามันมีสรรพคุณในการลดการอักเสบนะครับ ต้านการติดเชื้อนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายนะครับ ก็ ใช้ สี่เม็ดนะครับ ต่อครั้งนะครับ ผมจะใช้ สี่ เม็ดผสมกับอาหารนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ก็วิธีใช้ อ่านี่ครับ อ่าอันนี้ผมเทไปแล้วนะครับ ดัชมิล กับน้ำ อี เอ็ม ผสมลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะผสมลงไปอีกนะครับ สูตรนี้ก็ใช้ได้หลายอย่างนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นสัตว์เป็นกบอย่างเดียวนะครับ เป็ดไก่ก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็เป็นแคปซูลนะครับ เราก็แกะออกมามันก็จะเป็นลักษณะของเป็นผงนะครับ เป็นผงฟ้าทะลายโจรนะครับ เราก็ลงไปเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ แต่การใช้ก็ต้องใช้ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ อย่าใช้เกินไปก็ไม่ดีนะครับ ฟ้าทะลายโจรมันเป็นสมุนไพรเย็น เป็นยาเย็น ใช้ติดต่อกันก็ไม่ดี ใช้ให้มันพอเหมาะแล้วกันนะครับ ใช้ทุกใช้ในช่วงที่มันเกิดการระบาดหรือว่ามีฝนตกติดกันนะครับ หรือมีการระบาดของโรคนะครับโอเค เสร็จแล้ว มันก็จะประมาณนี้ครับ ก็ผสมกันเลยนะครับ ให้มันเข้ากันเราก็จะได้สูตรยาประมาณนี้ครับ หลังจากผสมน้ำผสมส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ใส่อาหารลงไปนะครับ ผมใช้อาหารปลาดุกนะครับ เพราะว่าลดต้นทุนในเรื่องของราคานะครับ ถึงแม้ว่าสารอาหารบางตัวจะได้ไม่ดีเท่าอาหารกบ แต่ว่ามันก็เซฟต้นทุนนะครับ เพราะว่าพ่อแม่พันธุ์นะครับ เราเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ การกินอาหารเราก็ไม่จำเป็นต้องให้กบมันอ้วนมากมายนะครับ ให้กินแต่พออิ่มในแต่ละมื้อนะครับ โดยเฉพาะหน้าหนาวการกินอาหารของกบก็เขาก็จะกินลดลงอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นช่วงที่เขาต้องจำศีลนะครับนะโดยธรรมชาติของกบก็จะจำศีลเข้าหน้าหนาวอยู่ในรูนะครับ เขาก็จะสะสมอาหารไว้เพียงพอนะครับ เขาก็จะไม่กินอาหารนะครับ แต่ถ้าเป็นกบเลี้ยงโดยในระบบบ่อปูนเขาก็จะกินอาหารปกติเนี่ยครับ แต่ว่าอาจจะกินไม่เยอะ ต้องลดอาหารลงนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้สัก ห้านาทีให้ยามันซึมเข้าไป ให้น้ำมันซึมเข้าไปใน อาหารนะครับ มันก็จะพอดีนะครับ การดูดซึมการคลุกเคล้ามันก็จะพอดีไม่เละไม่แฉะ ทิ้งไว้สักห้านาทีนะครับ ให้มันเข้าให้มันดูดซึมเข้าไปในเม็ด มันเม็ดอาหารก่อน ลืมไปอย่างหนึ่งครับ ลืมอีกตัวหนึ่งครับ สักครู่นะครับ ลืมส่วนประกอบอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือ วิตามินนะครับ ช่วงที่ โรคระบาดหรือฝนตกติดกันนะครับ แดดไม่ออกก็นี่ครับ ไวตาพรนะครับ หรือวิตามินนะครับ ตัวนี้จะใช้ดีอยู่นะครับ เพราะว่ามีหลายอย่าง วิตามินเยอะมากนะครับ เป็น ยี่สิบ เลยนะครับ ดูชัดๆเลยนะครับ นี่ครับ ก็ ผสมลงไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ ผสมลงไปเลยนะครับ ลืมตัวหนึ่ง เกือบลืม อ่ะ คลุกเคล้าเลยทีนี้ จะใส่ทีหลังก็ได้นะครับ มันจะได้ ติดกับเม็ดอาหารดีนะครับ เป็นวิตามินรวมนะครับ กบก็จะแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์นะครับ เราต้องลดการสูญเสีย เพราะว่ากว่าเขาจะ มีอายุใช้งาน เราต้องเลี้ยงมาถึง แปด เดือนขึ้นไปนะครับ ถ้ามันตายมันติดโรคมันก็จะ ไม่คุ้มค่านะครับ กับการลงทุน เราก็ต้องดูแลเขา อ่ะ โอเคครับ เรียบร้อย เดี๋ยวไปให้อาหารกันนะครับผม พาเพื่อนๆมานะครับ มาให้อาหารตอนเช้านะครับ ระบบฟาร์มของเราจะทำเป็น ระบบนะครับ ทำเป็น ระเบียบให้มันดูสะอาดนะครับ การจัดการจะได้สะดวกนะครับ โอเค อันนี้เป็น พ่อพันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์กบนะครับ ก็จะเก็บประมาณนี้นะครับ ตรงนี้คือ แม่พันธุ์ โอเคครับ เราจะให้มันกิน นะครับ ก็ให้อาหารแต่พออิ่มนะครับ อย่าให้เหลือนะครับ เห็นไหมครับ ก็กินหมดแล้วนะครับ ไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ไม่ต้องให้เยอะนะครับสำหรับพ่อแม่พันธุ์นะครับ เราไม่ไม่เน้นอ้วนนะครับ เราให้เขากินแต่พออิ่มนะครับ ถ้าอ้วนมากการให้ลูกให้ไข่ก็ไม่ดีนะครับ เห็นไหมครับ สูตรยานะครับ เขาก็จะไม่ป่วยนะครับ เนี่ยครับ ถึงจะมีพายุฝนติดต่อกันนะครับ สุขภาพกบก็จะดีนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวใหญ่ๆ สวยๆนะครับ โครงสร้างก็จะดีนะครับ ระบบย่อยอาหารก็ดีนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ลองลองให้ดูนะครับ ลองทำดูนะครับ สูตรอาหารนะครับ สูตรยาผสมอาหารเพื่ออารักษาสุขภาพกบนะครับพ่อแม่พันธุ์ให้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ หรือไปใช้กับกบขุนก็ได้นะครับ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคระบาดนะครับ โอเคครับผมนำเสนอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะมาแชร์เรื่องราวดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆที่ติดตามได้เรียนรู้ร่วมกันนะครับ ผมเพื่อเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับผมครับ กดฟ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกทุกท่านที่เข้ามาชมเรื่องราวของคนคนนี้
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ไม่ได้มีดีกรีเลิศเลอเหมือนใคร มีแต่ความจริงใจมอบให้ ฝากกดติดตาม Subscribe ให้สักหนึ่งครั้ง เป็นกำลังให้ฉันไปต่อ กับช่องวิถีเกษตรพอเพียงมนุษย์เงินเดือน